ว้าว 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 โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ยมือเย็น
กลายเป็นยังไงครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของทรายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ถือเป็นฤกษ์งามยามดีให้กับ เรา <laughs> เพราะว่าเราจะมาแกะอัลบั้มใหม่ของ GOT เซเว่น นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะเราได้มาเดือนกว่าสองเดือนได้แล้ว คือแบบมันเปิดพีใช่ป่ะ เรารอไม่ถึงสิบห้าวันเราก็ได้แล้ว เพราะว่าเราแบบให้มันส่งทางเครื่องบินมันก็จะแบบรวดเร็วแบบคราวก่อนอัลบั้มนู้นก็คือเราไม่ส่งผ่านเรือใช่ไหมมันรอนาน ตอนนี้ก็คือแบบเรามีเวลาแล้วก็เลยแบบถือโอกาสมาแกะอัลบั้มนี้พร้อมๆกับทุกคนนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเลยค่ะ
อืม
แป๊บนึง <laughs> มันเหมือนมีรูป อ่า เอาลังลงก่อน จะมีใครเห็นการ์ดไหม อย่ามองสิ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบเซอร์ไพรส์ด้วยกัน
นี่ของแถมเหรอเนี่ย
ไม่รู้ คือจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าข้างในบั้มมันมีอะไร ซึ่งเราสั่งมาทั้งสองเวอร์ชันนะคะ คือมันมีสองเวอร์ชันใช่ไหม เราสั่งมาสองเวอร์ชันเลย ไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือว่าต่างกันยังไง แต่ก็ อืม เอาอันไหนก่อนดี นี่ อันนี้
นี่แหละ
อันนี้นะ ว้า สมกับเป็นเธอจริงๆ
อืม
เป็นบัม cover สีดำ ว้า อุ้ย ตอนแรกเห็นลายๆ นึกว่ามันเป็นไอ้นี่ เป็นแบบ เป็นเพราะว่าซีลแน่นไปอ่ะ แล้วมันจะ มันจะมีแบบลายอ่ะ แต่คือไม่ใช่ มันเป็นลายที่กล่อง แล้วมันก็มีวิงวิงด้วย ข้างหลังก็จะมี GOT เซเว่น แล้วก็เป็นชื่อเพลงทั้งหมด เก้า เพลงนะครับ
อืม
จะเปิดแล้วนะ
ได้เลย
ว้าว นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ โฟโต้บุ๊ก เดี๋ยวเขาไปอินเสิร์ตแยกแล้วกันนะ
หืม
เขาขี้เกียจโชว์อ่ะเขาอยากอิ่มเอิบกับสิ่งนี้ เราทุกคนอยู่บนรถ น่ารักจังเลย อันนี้ก็คือรูปเดี่ยวของทุกคนใช่ไหมอ่ะ เริ่มต้นด้วยพี่มาร์ค
โอ้เป็นแผ่นยาวเลย
ว้าว โอ้ยข้างหลังก็คือเป็น คำที่ทุกคนเขียนหรือเปล่า เป็นแบบภาษาเกาหลี
ว้าว
ไม่รู้มันแปลว่าอะไร เออแต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบเป็นรูป ทุกคนเออเจบี jackson อยู่ด้วยกัน
<laughs>
อ่าอันนี้เรียงตามอายุเลยวะเรียงตามอายุ ใช่ พี่มาร์ค jayb jackson พัค jinyoung เช youngjae bambam คิม yugyeom ว้าว อันนี้ด้วยนะ เป็น jayb ชาวเรือง jackson อันนี้อะไรอะ สติกเกอร์ โอ้ เราต้องซื้อเครื่องเล่นแผ่นซีดีไหมอะ
อืม ปกติก็ฟังผ่านสตรีมมิ่งไหมล่ะ
เออเออเออใช่ สวยจังเลย อันนี้จะเป็น สติกเกอร์ เขาเรียกอะไรอะชื่อเพลงอะ เออเขาทำ art ที่มันแบบเป็นชื่อเพลง อันนี้อะไรอะ โปสเตอร์อันใหญ่หรือเปล่า ว้าได้พี่หมากอะโอเค พี่หมากก็ได้
กล่องหนูก็สุ่มกันใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ถ้าเป็น jayb กับ jackson ก็คือ มีใครอยากให้นี่ไหม มีใครเขารับแลกไหม
<laughs> หาในกลุ่มเหรอ
นั่นดิ มันคือรูปเดียวกับอันนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ คนละรูป คนละรูปกัน ได้เวลาอันสำคัญแล้ว ดูในนี้ดีกว่า อุ๊ย เมื่อกี้ อุ้ย
อืม
ในนี้มีการ์ด แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิด สั่งพีเร็วขนาดนี้มันไม่มีของแถมอะไรไม่ใช่หรอ เอ้ยแต่มันเป็นของแถมไม่รู้อ่ะ โอ้ โอ้น่ารัก เขาต้องเขาว่าเขาต้องคนเขย่ามันออกมาก่อน เดี๋ยวมันเปะอยู่ เห็นปะ
ไม่เห็น
อ่า ก็มาอีเออกับรูปกันก่อนดีกว่า ว้า ชอบโทนสีนี้ อันนี้ก็คือเป็น เนื้อเพลง โอ้ ไม่ได้เสียงดัง โอ้ ต่อเท่จริงๆเลย youngjae ว้าว yugyeom เหมือนแต่ละเพลงก็ จะแต่งโดยทั้งเจ็ดคนวะแล้วก็แบบ produce ทั้งเจ็ดคนเลย
สองกล่องเล่มเล่มนี้เหมือนกันปะ
ไม่รู้ เนี่ยแหละ เนี่ยเนี่ยแหละประเด็นว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่า cover มันเป็นคนละสี ดูหน้า jayb ดิ ดูหน้า jayb ดิ หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก น่ารักจังเลย ฮ่า ถูกพี่เจมีจ้องมอง ว้าเบม ว้า โอ้พี่ mark พ่อหนุ่ม แอล เอ นี่ก็ต้องเป็น jinyoung ว้าว อยู่ข้างกันด้วย เอาจำลองเป็น bus stop
คนกำลังอิ่มเอิบมากๆจนแบบคนดูไม่ได้ดูอ่ะแบบอีกกล้องนึงไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> เดี๋ยวเขาไป insert ไง เออ เข้าใจไหมคะแบบ ขออิ่มเอิบเรามาดูดีกว่าอุ้ยมือเย็น
กลายเป็นยังไงครับ
ดูการ์ดดีกว่า อุ้ย ลายเซ็นหนอ
ลายเซ็นเจ้าเจ้าตัว
ใช่ ซึ่งเขาไม่จำเขาเออเขาเขาไม่ได้จำ
จำไม่ได้
ดูอันนี้ก่อน yugyeom ทำไมทำได้อย่างเงี้ย เจ้าเล่ห์จัง มาอันถัดไป jinyoung <laughs> ไม่ได้วิน เราแกะอันที่สองจ้ะ
โอ้มีอะไรด้วย
สติ๊กเกอร์ <laughs> เออหน้าตาแต่ละคน น่ารักจัง <laughs> เออสติ๊กเกอร์ jackson ดี เอกลักษณ์ของ jackson หน้าตาชักกี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ไม่มีอะไรแผ่นเหรอข้างใน
มีสองแผ่น
อ๋อเหมือนกันนะหลายแผ่น
เหมือนกันเหมือนกันเป็น die-cut แบบถ้าเกิดอันนึงใช้อันนึงก็โชว์อะไรเงี้ย
ว้าว ว้าว
ว้า ได้เวลาแกะอัลบั้มนี้แล้ว ข้างในมันจะเหมือนกันไหมอะ photobook อะ
ถ้าต่างก็ดีคุ้ม คุ้มที่จ่ายไปจะได้คนละคนละแบบ
ใช่ อย่างน้อยเขาก็ถ่ายรูปมาเยอะอะ ว้าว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  เป็นถือว่าเป็น black white ไหม
เทาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ก็หมายถึงว่า คู่สีไง คู่สี
ก็เทาอยู่ดี
ก็ได้ สวยอะ สีนี้สวยอะ สีเหมือนไอ้นี่เลย กิมบอลตัวใหม่
อ๋อ ไอสี่มินิ
เฮ้ย ทำไมนี้มันแกะยากจังเลย ข้างในต้องได้อะไรที่มันเป็น jackson กับ jayb แล้วนะ ได้เถอะ ว้า ทุกอย่างมันดูแบบ นุ่มนวล ว้า อุ้ย ข้างในมันไม่เหมือนกันนี่ ใช่ อันนี้คือเซต เอ่อ Python นี่ แล้วก็อันนี้ ว้า ใครเป็นเมนพี่ mark ก็คือเปิดมาก็น่าจะแบบหัวใจวายนิดนึง เพราะมันแบบมันเปิดมาแล้วแบบ เจอพี่ mark ตลอด
คนเป็นลมไปแล้ว
อ่ะ <coughs> ดูนะ ไม่เป็นลมได้ไง
อ๋อ
ถูกจ้องมองขนาดนี้ดูสายตาเนี่ย ว้า ว้า ข้างหลังนี่เขียนเหมือนกันไหมอ่ะ อ๋อ ข้างหลังเขียนเหมือนกัน ข้างหลังเขียนเหมือนกัน น่ารักจังเลย แล้วก็เป็นสติกเกอร์
เข้าใจว่าหนังสือก็ต้องคนละนี่คนละเซตภาพ
แล้วก็ ว้าว ชอบโปสเตอร์ คิดว่าเป็นใคร
ต้องเป็นคนใน GOT7 แน่ๆ
ถูกต้องค่ะ คิดว่าเขาจะได้ jayb กับ jackson ไหม
ได้แน่ๆเลย
เนาะเป็นความคิดที่ดีเราต้องคิดเอาไว้
นะ
<laughs> ได้ jinyoung ไม่ได้เมนน่ะทำไมวะ
สองในเจ็ดเลย
ทำไมเขาไม่มีดวงขนาดไหน <laughs>
ก็หวังว่ามีใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากแลกนะมีอะไรไหมมีไหม
เอาให้เอาให้ทุกคน ติดต่อได้นะ เรามาแลกกัน อุ้ย อุ้ยไม่เหมือนอ่ะเล่มนู้นมันมันไม่มีแบบนี้
โอ้
แต่ที่แน่ๆก็คือมันต้องมี การ์ดหรือเปล่า คว่ำ แต่ว่าลายเซ็นข้างหลังมันเหมือนเดิมเลยอะ ข้างในต้องได้อะไรที่มันเป็น jackson กับ jayb แล้วนะ
อ้าว จบเลย
<laughs> เนี่ยใช่ไหม yugyeom กับกับ jinyoung อะ
จะจะได้ไม่เศร้าก็เปิดเลยไง ใช่มันจบจบกัน
<laughs> ขอ jayb กับ jackson สักใบหนึ่งก็ได้อ่ะ yugyeom เนี่ยชัดเลย โอ้ยอีกอันหนึ่งเป็น jinyoung แน่เลยอ่ะ
หาแลกได้หาแลก
อืม
มันเสร็จได้แลกเยอะเลยนะถ้าอยากถ้าอยากได้เยอะ
แค่การ์ดก็สี่อันแล้วโปสเตอร์อีกสองอันจะเป็นหกอันเลยอ่ะ เออขอแลกได้ไหมอ่ะ
ทำไมมาสุ่มได้เหมือนเดิมเรื่อยๆเลย
นั่นดิ ดูว่ามดูว่ามดูว่าม ว้าทุกคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ ถ้าเขาเป็นช่างภาพก็คือแบบ อาจจะเหมือนกดชัตเตอร์หนึ่งครั้งแล้วก็แบบ แล้วก็มาถ่ายต่อกดชัตเตอร์อีกครั้งแล้วก็
ภาพเบลอร์ ภาพเบลอหมดเลยมือสั่น
<laughs> นั่นดิโอ้เนื้อเพลงอันนี้สองหน้าเลยตัวหนังสือใหญ่กว่าของเล่มนู้น โอ้จริงด้วย ในในนั้นเซตภาพมันจะเป็นแบบ ของของเซตเนี้ยเซต Bus Stop อะแต่ว่าอันนี้เซตภาพเป็นของไอ้นี่ Python ว้าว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  อย่าเพิ่งช็อกกันไว้หน้าเธอดูช็อกจัง ว้าวดูดิ Extreme Close Up ปากหูตา น่ารัก เหมือนในเซตเนี้ยทุกคนจะมีอะไรที่เกี่ยวกับ Snake มั้ง แบบของแบมก็จะเป็นถุงมือ ของ jackson จะเป็นแหวน อ๋อ ว้าว ว้าว แล้วบางคนจะเป็นแบบเข็มคงเข็มขัดอะไรเงี้ย เอออย่าง youngjae เป็นเข็มขัด โห youngjae หล่อขึ้นหรือเปล่านี่ ทำไมเขาถึงเลือก close up ปากหูตา
มีความหมายหรือเปล่า
เป็นขนาดที่ดี ของ yugyeom เป็นอะไรอะ yugyeom สิ่งที่เป็น snake น่าจะเป็นเสื้อหรือเปล่า แบบเป็นเกล็ดๆว้าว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  อุ๊ย ดาริงต้องเป็น jayb แน่ๆ <laughs> เออรู้สึกหายใจไม่ทันอะ ว้าว ว้าว ของ jayb มีอะไรที่ดูเป็น snake อ่ะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้เลย <laughs> อืม ดี
อืม
jayb กำลังมองเขา ต่อไปก็ต้องเป็นแบมหรือเปล่า ว้าว ว้าว อืม พี่มาร์คหล่อจัง jinyoung อ่านี่เหมือนรูปโปสเตอร์จะได้รูปนี้ ตอนแรกคิดว่าแบบมันจะมีรูปมากกว่านี้อะไรเงี้ย คือถ้าเกิดเทียบกับนานานาไอตัวสีเขียวมันจะไอนี่ อันนั้นอันนั้นคือรูปเยอะมาก ฮ่ารูปหมู่ โอ้ jackson เขอไอ หมดแล้ว เรามาดูการ์ดตรงนี้ดีกว่า ขอทำใจแป๊บหนึ่ง คาดว่ามันน่าจะมีเจ็ดอันนะ เป็นเจ็ดคนหรือเปล่า เฮ้ยเจ็ดอัน อย่างน้อยก็ได้รูป jayb กับ jackson ละอะ อ้า น่ารัก อารมณ์ดีแหละ พี่ mark เออตอนนี้ทุกคนจะถืออันนี้เหรอ ถือเขาเรียกอะไรนะ โพสต์อิท รูปหัวใจ ทำไมน่ารักขนาดเนี้ย โอ้หัวใจสีเดียวกันด้วย หัวใจสีเดียวกัน jayb มาร์คคือ jackson พัก jinyoung อ้าวแบมว่ะอุ้ย ว้าว ว้าว yugyeom โอ้ดูทำหน้าดิทำไมมันทำหน้าตาทะเลนอะไรแบบนี้ อืม youngjae ตาสวยมากเลยอ่ะ แล้วก็เป็น jinyoung คือของที่ได้มาก็คือมีอันนี้
ไม่แบบแต่อะไรแต่กล่องแต่ละสีได้คนละแบบ
ที่เป็นสติกเกอร์ ใช่ แล้วก็จะได้การ์ด การ์ดเจ็ดคนที่ถือ Post-it รูปหัวใจ แล้วก็ ทั้งสองสีก็คือเป็นสองเซต สีดำจะเป็นเซต Bus Stop แล้วก็ สีเทาจะเป็นเซต Python อืม ข้างในก็คือจะได้ photobook หนึ่ง สุ่มโปสเตอร์หนึ่ง สุ่มการ์ดสอง ได้สติกเกอร์ชื่อเพลงของทั้งอัลบั้ม Winter Heptagon มาหนึ่ง แล้วก็ซีดีอีกหนึ่ง อ่า สีดำเราได้โปสเตอร์เป็นพี่ mark สีเทาเราได้โปสเตอร์เป็น jinyoung ทั้งสองกล่องเราได้สุ่มการ์ดเป็น jinyoung กับ yugyeom เพื่อนๆคนไหนอยากแลกก็ติดต่อมาได้นะคะ อยากแลก jayb กับ jackson อะ ใครมีก็ ติดต่อมาได้นะคะส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย